สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเต้นเพลงไม่รับความเห็นต่างท่อนที่เป็นท่อนก่อนฮุกแล้วก็ท่อนฮุกนะคะ ไปดูท่าแรกกันก่อนเลยให้เอามือขวา ขึ้นมาทับมือซ้ายแบบนี้นะคะมือซ้ายยกขึ้นไปเหนือศีรษะมือขวาปิดไว้มือขวาอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะอันนี้เป็นจังหวะที่1นะคะแล้วก็มีขาด้วยให้ย่ำขาซ้ายก่อน1แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น1ตามด้วยจังหวะที่2ให้โยกมาฝั่งขวาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นจังหวะ2พร้อมกับย่ำเท้านะต่อด้วยจังหวะที่3ให้ลดมือซ้ายลงมาที่ประมาณ ข้อศอกอะค่ะข้อศอกของมือขวา3จังหวะที่4เอามือขวาลงมาตรงๆแบบนี้4และจังหวะที่5ลูดมือทั้งสองข้างออกมันจะอยู่ด้านหน้าเราอยู่นี้นะคะเหมือนปิดหน้าเราไว้5พร้อมกับย่ำขาซ้าย ต่อด้วยจังหวะที่6นะคะในส่วนของมือเราจะปึ๊บปล่อยออกไปด้านหลังแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีขาของเราเนี่ยจะเตะขาขวาไปด้านหน้า6แบบนี้นะคะเตะแล้วก็จังหวะที่7จะวางลงนะคะ เดี๋ยวทำมือพร้อมกับขานะคะ1 2 3จังหวะที่6นะไปนับ6 7ทีนี้จังหวะและนะคะให้เรายกขาซ้ายขึ้นเหยียบลงและจังหวะที่8เอาขาขวานะคะ กลับมาถอยหลังกลับมานะคะพร้อมกับเอามือผลัก แล้วก็ เอาขาซ้ายขึ้นแบบนี้นี่คือจังหวะที่8นั่นเองนะคะทุกคนอีกรอบนึงนะคะทุกคน1 2 3นับ1ต่อด้วย2มือลง3มือลง4ลูดมา5ตามด้วย6 7และ8โอเคไหมคะเซตที่1ผ่านไปต่อไปด้วยเซตที่2นะคะขาซ้ายของเราที่มันอยู่เนี่ยให้เอาลงแล้วก็ให้ทำมือขวาเหมือนชี้อะไร1 2แบบนี้นะคะทำ2จังหวะนะคะ โดยเราจะโยกตัวไปทางซ้ายนะคะทุกคนคือจะให้ขาขวาของเราเนี่ยหย่อนลงนั่นเองนะคะ จากตัวนี้8ใช่ไหมเป็น1 2แบบนี้นั่นเองนะคะทุกคนทีนี้จังหวะที่3นะคะขาซ้ายเนี่ยเอากลับคืนมานะคะกลับคืนมาเหยียบลงพร้อมกับมือขวาชี้ไปทางซ้ายมือซ้ายชี้ไปทางขวาแบบนี้ค่ะมือขวายกบนนะคะอันนี้จะเป็นจังหวะที่3นะคะทุกคนแล้วก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมนะเราวาดเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าเริ่มจากคนละมุมนะ3และ4 5นะคะ ก็จะมีขาด้วยนะคะก็จะเริ่มที่มือ3จังหวะและคือตีมาค่ะ เอามือกลับมาและ แล้วก็เอาลงมือขวาลงมา4พร้อมกับย่ำนะคะจังหวะที่4นะถึงย่ำนะจังหวะและไม่ต้องย่ำนะคะตามด้วย จังหวะที่5นะคะจังหวะที่5มือขวาเราจะไปอีกทางนึง5ทีนี้แล้วก็ย่ำตรงจังหวะที่เป็นและนะคะ และ แล้วก็หมุน 6 ในการหมุนมือนะคะ ซ้ายอยู่ข้างบนแบบนี้นะ แล้วก็หมุนตามซ้ายนะคะ ปึ๊บหมุนเห็นไหม แล้วมันก็จะมาประกบกันแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน จะเป็นจังหวะ 6 นั่นเองนะ อีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้นะ จากตรงนี้นะคะปึ๊บ เริ่มจาก 1 2 ตามด้วย 3 และ 4 5 และ 6 จำง่ายๆว่ามันย่ำขาทั้งหมดน่ะ 4 ครั้งนะคะ โดยเริ่มจากขาซ้ายก่อนเนาะ ก็จะเป็นจังหวะ 3 และ 4 5 และ 6 นะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ นี่คือจังหวะของขาเนาะ เทคนิคจำง่ายเริ่มอีกหนึ่งรอบนะคะ จากตรงนี้นะคะ 1 2 ตามด้วย 3 และ 4 5 และ 6 ทีนี้จังหวะ 7 8 นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ให้เราพอยขาซ้ายออกมาแบบนี้นะคะ 7 8 แต่ว่าในบล็อกของแต่ละคนในเพลงอ่ะ จริงๆก็ไปคนละทิศคนละทางนะคะอันนี้เราก็จะสอนมาเอาง่ายๆแล้วกัน อีกรอบนึงนะคะ ทุกคนง่ายๆนะ จากตรงแรกเลยนะคะ ทุกคน 1 2 3 1 2 ลดมือลง 3 4 ลูด 5 เตะ 6 7 และ 8 ต่อด้วย 1 2 3 และ 4 5 และ 6 7 8 โอเคไหมคะ ทีนี้เซตต่อไปนะคะ ให้เราเหมือนเดินก้มลงด้วย โดยเริ่มแขนขวากับขาขวาก่อน แขนเดียวกันข้างเดียวกัน ขาข้างเดียวกันแขนเนี่ย 1 2 นะคะ 3 4 คือก้มแล้วก็ค่อยๆเงยขึ้นมาทำ4จังหวะนะคะ เริ่มแขนขวาก่อนนั่นเองนะคะ ทุกคน จังหวะที่ 5 ให้เอาขาขวาออกไปแบบนี้ จิกปลายเท้าแล้วหมุนตัวมาอยู่ข้างหน้า หมุนตัวให้ข้างหน้ามันหันมา พร้อมกับมือวาดออกไปแล้วก็เอามาที่บ่าของฝั่งซ้าย 5 และ นะคะ จังหวะและนะคะ จังหวะที่ 5 และเนี่ยให้เอาขาเข้ามาด้วย 5 และ แบบนี้นะคะ ทุกคน ต่อด้วยจังหวะที่ 6 นะคะ ให้เราเอามือขวาของเราเนี่ย ยกข้ามศีรษะของเราไปข้างหลังนะคะ ยกข้ามไปเลยฟืบ 6 พร้อมกับมีการย่อนะคะ พอข้ามไปแล้วลอดมาฝั่งขวามือเราเนี่ยลอดมาฝั่งขวา พร้อมกับเหมือนผลักแขนซ้ายของเราไปอย่างเงี้ยนะคะ แขนซ้ายของเราก็จะเริ่มจากเอาหลังมือมา แล้วก็หันออกไปแล้วก็มีการพอยขวาด้วยนะคะ นิดนึงนะคะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นและนะคะทุกคนจะเป็น6และอันนี้อ่านนับว่าและนะคะ จังหวะที่7นะคะมือขวาตั้งขึ้นแบบนี้พร้อมกับเหยียบไปฝั่งขวาแบบนี้นะคะมือเนี่ยกำเก็บเนี่ย7แล้วก็จังหวะที่8ก็จะเป็นมือซ้ายนะคะมือซ้ายขึ้นมา8พร้อมกับเอ็นตูดไปทางซ้ายเหยียบซ้ายนั่นเองอีกรอบหนึ่งนะคะเซตนี้นะ1 2 3 4ต่อด้วย5และ ยกมือข้ามหัว6ผลักและตามด้วยขาขวาออกมา7ต่อด้วย8นั่นเองนะคะทีนี้ทวนตั้งแต่เซตแรกมานะคะเราจะค่อยๆไปนะทุกคนจะได้ไม่ลืมอันเก่าด้วยนะคะทุกคน เริ่มจากตัว1ต่อด้วย2 3 4 5เตะ6 7และ ยกขา8ต่อด้วย1 2ต่อด้วย3และ4 5และ6ตามด้วย7 8 1 2 3 4 5และ6และ ต่อด้วย7 8นั่นเองนะคะทีนี้ขึ้นเซตต่อไปได้เลยนะคะเซตต่อไป เริ่มที่การเหยียบเท้าขวาก่อนแล้วก็ซ้ายนะคะส่วนของมือให้ปัดมาทางขวาแบบนี้นะคะทำ3ครั้งนะคะทุกคนเริ่มขาขวาก่อนนะ1 2 3โอเคไหมคะจังหวะที่4นะคะให้เราก้าวขาขวาออกมาพร้อมกับเอามือขวามาอย่างนี้มือซ้ายทับข้างบนแบบนี้นะคะนี่คือจังหวะที่4นะคะแล้วก็ชักกลับเข้าไป2ครั้งนะคะชักมือซ้ายกลับเข้าไปครั้งแรกอยู่ประมาณกลางแขนและ แล้วก็ชักเข้าไปสุดแขนก็เป็น5ย่อลงอีกนะคะ4และ5โอเคไหมคะ4และ5ประมาณนั้นนะคะทุกคน รูดมา2จังหวะนะคะต่อด้วยจังหวะที่6ให้เอาขาขวาเราเนี่ยกลับเข้ามาพร้อมกับตบมือไปทางซ้าย6แล้วก็ตบมือไปทางขวา7แล้วก็จังหวะที่8ให้เอามือขึ้นมาแบบนี้นะคะมือขวาจะอยู่ด้านหน้านะทับนิ้วเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมเลยนี่คือจังหวะที่8นั่นเองนะคะทุกคนทวนเซตนี้อีกรอบนึงค่ะ1 2 3 4และ5ต่อด้วย6 7 8นั่นเองนะคะทีนี้ทวนตั้งแต่อันที่1มานะคะเซตแรกเลย1 2 3จากมือ1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ตามด้วย 1 2 ต่อด้วยสี่เหลี่ยมค่ะ 3 และ 4 5 และ 6 พอยขา 7 8 ตามด้วยเดิน 1 2 3 4 5 และ 6 และตามด้วย 7 8 ต่อด้วย 1 2 3 4 และ 5 ต่อด้วย 6 7 8 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะขึ้นฮุกแล้วนะคะ จากท่า 8 ของเราอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเลื่อนออกมาด้านหน้านะคะ เลื่อนมือของเราออกมาด้านหน้า นับเป็นจังหวะ 1 นะคะ จังหวะที่2นะคะ ให้เราเอามือซ้ายแตะที่ไหล่ตัวเอง แล้วมือขวาปัดไปข้างหลังพร้อมกับเหยียดขาขวาออกมาอย่างนี้นะคะ นี่คือจังหวะที่2 ทีนี้จังหวะต่อไปเราจะนับว่าและและนะคะ โดยเอามือขวามาปิดที่ปากนะพร้อมกับขาขวาก้าวเข้ามาชิด พอยตูดไปทางซ้าย มือซ้ายไปข้างหลังนะคะ นี่คือและ แล้วก็และอีกข้างหนึ่งอันนี้ขาไม่ได้ออกนะ ไปแค่ตูด จังหวะที่3 ให้เราเอามือขวาแตะไหล่ มือซ้ายเหยียดไปทางด้านหลัง แล้วก็จังหวะที่4 เอามือขวาข้ามศีรษะของเรามาทางด้านซ้ายนะคะ พร้อมกับเก็บขาซ้ายเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะหันตัวมาแบบนี้นะคะ ทางขวาของเราจะออกมาด้านหน้านะคะ นี่คือจังหวะที่4นะคะทุกคน ทีนี้ต่อด้วยจังหวะที่5นะคะ มือของเรานะคะ มันลูบมาข้างหน้าอกของเราลงมาข้างลำตัว แล้วก็เอากลับเข้าไปประกบมือแบบนี้นะคะ นี่คือจังหวะที่5 6 แล้วก็ถอยขาออกไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองจังหวะที่5 6 กันนะเริ่มจาก4นะ4คือยกข้ามไป4นะคะ ยกข้ามไปอีก4ต่อด้วย5รูปลงมา แล้วก็เอาไปประกบกันนะคะ มือของเราเป็น6พร้อมกับทิ้งน้ำหนักมาทางด้านหลัง หย่อนขาขวาแบบนี้เอ็นอีกแล้วนะคะทุกคนอีกรอบนะจาก5 6โอเคไหมคะ ทีนี้จังหวะที่7 8นะคะ7เนี่ยให้เราเอี้ยวสะโพกของเราเนี่ยหมุนสะโพกของเราเนี่ยมาทางขวาแล้วก็หมุนจากขวาไปหาซ้ายค่ะ มือของเราเอาไปไว้ที่ท้ายทอยแบบนี้ฟืบนี่7จังหวะที่8เอามือซ้ายไปลูบข้างหน้าแล้วก็ทิ้งขาซ้ายลงแบบนี้ เอ็นตัวไปด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่คือจังหวะที่8นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาลองอีกหนึ่งรอบนะ จากท่านี้นะคะ ยืดออกมา1ตามด้วย2ตามด้วยและ 3ยกมือข้ามหัวค่ะ4 5ประกบกัน6ต่อด้วย7 8 โอเคไหมคะ ทีนี้เซตต่อไปของฮุกนี้นะคะ เซตต่อไปจากท่านี้เนาะ ให้เราวาดมือมาอย่างเงี้ย มือซ้ายวาดออกไป มือขวาข้ามศีรษะไปแบบนี้นะคะ ทุกคน พร้อมกับเก็บขาซ้ายเข้าไปด้วยนะคะ ทุกคน 1 นี่คือจังหวะที่1นะคะ พื้นที่ของเรามันไปไกลไม่ได้เนาะ ข้างหลังมันเป็นกำแพงนะ ทุกคนก็เอาเต็มที่เลยนะ จังหวะที่2 แบมือออกมาก้าวขาแบบนี้ ก้าวขาขวาออกไป ต่อด้วยจังหวะที่3 เอาแขนซ้ายมาจับแบบนี้ 3 แล้วก็จังหวะและให้ค่อยๆเก็บมือแล้วก็ดึงขาเข้านะคะ เก็บมือแล้วก็ดึงขาขวาเนี่ยเข้ามานะคะ 3 จังหวะที่4นะคะ มือขวาไปอยู่บนท้ายทอย มือซ้ายเหยียดตรง แอนสะโพกมาทางซ้ายแบบนี้นะคะ นี่คือจังหวะที่4นะคะ ต่อด้วยจังหวะที่5 ให้ก้าวขาขวาแยกออกมาก่อนนะคะ ฟึบ5นะคะ แล้วก็6จริงๆแล้วมันคือการที่เราเอาสะโพกเราอะค่ะ เขียนแบบเนี้ย เขียนเหมือนไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ทุกคน สมมติว่าอันนี้อยู่ข้างหน้าเราใช่ไหม เราเอาสะโพกเราเขียนแบบเนี้ย ดันมาข้างหน้า 5 6 แล้วก็ 7 แล้วก็ 8 นะคะ จังหวะที่ 8 ให้เอามือขวาข้ามศีรษะมาด้วยนะคะ ทุกคน ทวนเส้นนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคน จากตรงนี้นะคะ 1 2 3 1 2 3 และต่อด้วย 4 ตามด้วย 5 6 7 8 เดี๋ยวเรามาทวนตั้งแต่เซตที่1ของ part ที่2นะคะ 1 2 และ 3 ยกข้าม 4 5 6 7 8 ตามด้วย 1 2 3 และ 4 ต่อด้วย 5 6 7 8 โอเคไหมคะ ทีนี้ขึ้นเซตต่อไปนะคะ จากตรงนี้นะคะ ให้เราทำลักษณะเหมือนการดึงนะคะ โดยก้าวขาขวาไปนะคะ ก้าวขาขวาของเราเนี่ยไปด้านหน้านะคะ ดึงแบบนี้ 1 2 นะคะ ยกขาซ้ายด้วยจังหวะที่ดึงนะคะ ทุกคน อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 ต่อด้วยจังหวะที่3ให้เราก้าวขาขวากลับมา 3 พอยตูดไปทางขวาทำมือเหมือนมอง 4 ต่อด้วยจังหวะที่ 5 ปัดลงด้านล่างนะคะ พร้อมกับยกปลายเท้าเราขึ้นนะคะ 5 เริ่มขาขวาก่อนนะตามด้วยจังหวะที่ 6 ก็ขาซ้ายค่ะ 6 แบบนี้นะคะ ทีนี้จังหวะที่ 7 และ 8 จะเป็นลักษณะของการเหมือนเราเปิดประตูอะค่ะทุกคนนะ โดยแขนเนี่ยวาดจากซ้ายแล้วก็เอาเข้ามาตรงลำตัวของเรานะคะ ส่วนขาให้ย่ำขาขวาก่อนนะคะ เหมือนเราดึงประตูออกมาอย่างเงี้ย เหมือนเราเปิดเข้าประตูเนี่ย ขวาซ้ายขวา 3 จังหวะนะคะทุกคน ก็จะเป็น 7 และ 8 นั่นเองนะคะทุกคนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 ตามด้วย 7 และ 8 เหมือนเราดึงประตูมาปิดสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนนะทวนเซตที่ 1 ของ part ที่ 2 นะคะ 1 2 และ 3 4 5 6 7 8 ตามด้วยเซตที่ 2 1 2 3 และ 4 ต่อด้วย 5 6 7 8 ต่อด้วยดึง 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 โอเคไหมคะ ต่อจากท่านี้นะคะ เซตต่อไปเป็นเซตสุดท้ายแล้วแหละมือซ้ายเท้าสะเอวมือขวา เท้านี้ 1 2 3 และจังหวะที่ 4 นะคะ ชี้เข้าหาตัวเองนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ จังหวะที่ 4 ต่อด้วยจังหวะที่ 5 นะคะ ให้เปลี่ยนขาพร้อมกับมือขวาเนี่ยไปลูบศีรษะแบบนี้ 5 6 แล้วก็ 7 8 จบแล้วมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวน part ที่ 2 กันใหม่นะคะ 1 2 3 จากตรงนี้นะ ผลักออกมานับ 1 ตามด้วย 2 และ 3 ยกข้ามศีรษะ 4 5 6 ตามด้วย 7 8 ต่อด้วย 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 ดึง 1 2 ต่อด้วย 3 4 ปัดลงข้างล่าง 5 6 7 และ 8 ต่อด้วย 1 2 3 ชี้ใส่ตัวเอง 4 เปลี่ยนมือเปลี่ยนขา 5 6 7 8 ทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนตั้งแต่ part ที่ 1 มา part ที่ 2 เลยตรงนี้เลยนะคะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 ต่อด้วย 3 และ 4 5 และ 6 ต่อด้วย 7 8 1 2 3 4 5 และ 6 และตามด้วย 7 8 ต่อด้วย 1 2 3 4 และ 5 6 7 8 1 2 และ 3 4 5 6 ต่อด้วย 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 ดึง 1 2 ต่อด้วย 3 4 5 6 7 และ 8 ต่อด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนเพื่อความจำของเรา 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 ตามด้วย 7 8 1 2 3 4 5 และ 6 และ 7 8 ต่อด้วย 1 2 3 4 และ 5 ตามด้วย 6 7 8 ต่อ 1 2 และ 3 4 5 6 7 8 ตามด้วย 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 1 2 3 4 ต่อด้วย 5 6 7 และ 8 ตามด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 จบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ